หญิงคนนี้เอาถ้วยน้ำสาดใส่หน้าหญิงมีตั้งท้อง และเตือนเธอหากเธอบังอาจขวางทางอนาคตของลูกชายเธอ เธอจะลากเธอและลูกในท้องเข้าคุก เป็นจูท้องแต่แฟนหนุ่มทิ้งเธอ เธอคิดว่าถ้าไปหาครอบครัวของเขาพวกเขาจะเป็นเห็นใจปกป้อง แต่จะคิดว่าจะแม่สามีและลูกชายของเธอเป็นคนประเภทเดียวกัน พวกเขาทุกคนเห็นเธอเป็นก้อนหินที่ขวางทางของพวกเขา เพื่อให้ลูกชายของเธอประสบความสำเร็จในการเป็นลูกเขยของบ้านร่ำรวย แม่สามีไปหาอึนจูที่บ้านแล้วหยิบแก้วน้ำที่เธอยื่นให้สาดใส่หน้าอึนจูและเตือนเธอ ใครก็ตามที่ขวางทางลูกชายของเธอจะโดนอย่างนี้ ลูกในท้องเป็นลูกใครก็ยังไม่มั่นใจ พวกเขาจะไม่รับ อึนจูก็พูดว่าถ้าไม่เชื่อก็สามารถตรวจได้ ดูว่านี่คือหลานชายของเธอหรือเปล่า เธอเห็นว่าอึนจูยังคงดื้อรั้น เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและต้องการจะโทรหาพ่อแม่ของอึนจู เธอก็รีบคว้าโทรศัพท์คืน ขอร้องให้เธออย่าทำอย่างนั้น ถ้าพ่อแม่เธอรู้ว่าเธอท้องก่อนแต่ง คงรับไม่ได้แน่นอน เธอเตือนอึนจูว่าหากเธอกล้าก่อวินาศกรรมกับลูกชายของเธอ ก็จะไปหาพ่อแม่ของอึนจูโดยตรง เพื่อให้พวกเขารู้ว่าลูกสาวของพวกเขาได้ทำอะไรที่น่าละอาย แต่ตอนนี้จุนซึงกำลังเตรียมพาอึนจูไปต่างประเทศ เขาแค่บอกว่าถ้าเธอไปแล้ว เขาก็ไม่ต้องกังวลอีก ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะส่งดอกไม้ให้ยียูเพื่อทำคะแนน จริงๆเลยชายคนเนี่ย ในตอนเย็นอึนจูไปที่บ้านของจุนซึง พี่ชายของเขาเห็นอึนจูมาที่บ้านของเขาอีกแล้ว บอกภรรยาว่าอย่าเปิดประตูให้เด็ดขาด แต่เรื่องผิดจรรยาบรรณแบบนี้เธอทำไม่ได้ไม่ ชีวูออกไปและเห็นว่าน้ำของอึนจูแตก เธอกำลังจะคลอดลูก เตรียมจะเรียกรถพยาบาล ก็เห็นยียูและพี่ชายกลับมาบ้าน เห็นแบบนี้พวกเขาเลยต้องช่วยพาอึนจูไปโรงพยาบาล ชีวูเมื่อได้ยินชื่อยียูก็จำได้ว่าคู่นัดที่จะไปดูตัวของเขาน้องชายดูเหมือนจะมีชื่อเดียวกัน มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า ถ้าให้พวกเขารู้ว่าลูกของอึนจูคือลูกของจุนซึง ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะ จุนซึงได้ข่าวว่าอึนจูกำลังจะคลอด พี่สะใภ้บอกให้ไปโรงพยาบาลดูแลเขา แต่ไม่คิดว่าเขาโทรบอกพี่สะใภ้ให้รีบออกจากที่นั่น ไม่ต้องมายุ่ง หลังจากวางสายก็เห็นว่ายียูเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล เขาก็แซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและทักทายพวกเขา เมื่อเขากลับถึงบ้านจุนซึงโทษว่าพี่สะใภ้ของเขาอย่ามายุ่งวุ่นวาย ในเวลานี้พี่ชายดีใจที่จะบอกข่าวให้พวกเขาทราบ อึนจูให้กำเนิดลูกชายอย่างราบรื่น หัวใจแม่ลูกแทบจะพุ่งออกมาทันทีส่วนวานซึ่งตื่นเต้นเหมือนคนบ้า อึนจูมองดูลูกที่เพิ่งเกิด คุณทนายรู้ไหมคะ รู้แต่ไม่มา คิดว่าหลังจากคลอดลูกแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เรากลับบ้านกันเถอะไม่ได้หรอกพี่ ถ้าพ่อแม่รู้เขาคงตกใจตาย ได้โปรดได้โปรดโน้มน้าวแม่จุนซึงช่วยฉันด้วย จุนซึงเป็นพ่อคนจริงๆ แฟนเก่าของเขาคลอดลูกที่โรงพยาบาล อยากให้พี่สะใภ้หลอกให้พาเธอไปต่างประเทศ บอกว่าได้ซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว บอกชีวูให้พาอึนจูไปเวียดนาม พี่สะใภ้ไม่คิดว่าน้องสามีจะใจร้ายขนาดนี้ อึนจูให้กำเนิดลูกชายของเขาแต่ไม่เพียงไม่ไปโรงพยาบาลเท่านั้น แต่ก็อยากจะโยนภาระทิ้งด้วย ชีวูพูดกับน้องสามีด้วยความโกรธ ตัวเธอเองจะไม่ทำสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมอย่างแน่นอน ขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกัน แม่สามีก็มาดึงชีวูออกมาคุยด้วย เธอแนะนำว่าถ้าเธอตกลงจะช่วยเรื่องนี้ จะให้เงินเธอเพื่อที่ทั้งคู่จะได้ย้ายออกไป วันเกิดและวันหยุดก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป อยากจะทำอะไรก็ทำ เผชิญกับเงื่อนไขของแม่สามี ชีวูพยายามมาแปดปีแต่ทำไม่ได้ เธออารมณ์ดีมากจริงๆ แต่นึกถึงจินยูที่คอยช่วยเธอมาตลอด เธอไม่สามารถทำลายชีวิตคนอื่น เพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเอง วันต่อมาชีวูใจดีขอให้แม่บุญธรรมของเธอไปโรงพยาบาลเพื่อดูแลหญิงสาวผู้น่าสงสารที่ถูกน้องสามีของเธอทอดทิ้ง แต่ตอนนี้จุนซึงกำลังอยู่กับยียูที่ออฟฟิศนั่งคุยกันและบ่มเพาะความรู้สึก ชีวูมาที่ห้องทำงานและเห็นฉากนี้เข้า ได้ยินจุนซึงเตรียมจะขอแต่งงาน เธอรู้สึกพูดไม่ออกมาก ไม่ได้เธอต้องรีบหยุดเรื่องนี้โดยเร็ว เธอจึงรวบรวมความกล้าที่จะเล่าทุกอย่างให้จินยูฟัง หญิงตั้งท้องที่เราพาไปโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ เด็กที่เธอให้กำเนิดเป็นลูกของน้องชายสามีฉัน หลังจากได้ยินอย่างนี้จินยูก็โมโหมาก งั้นคืนนั้นเขาแซงทำเป็นไม่รู้อะไรเลยแถมยังทักทายฉัน ทำกับทั้งครอบครัวของฉันเหมือนคนโง่ จินยูเล่าเรื่องทุกอย่างให้น้องสาวฟัง หลังจากได้ยินแบบนั้นเธอตกใจมากจนพูดไม่ออก เธอเพิ่งคบกับผู้ชายคนนั้น ไม่เคยเห็นช่องโหว่ใดๆจากเขาเลย ต่อจากนี้เป็นเวลาของยียูเอาคืน ทำไมเหรอฉันได้ยินมาว่าคุณเป็นพ่อคนแล้ว แต่คุณบอกว่าคุณไม่มีแฟน แม้แต่มือผู้หญิงก็ไม่เคยจับ เดี๋ยวก่อนฟังผมอธิบายก่อน หุบปากได้แล้ว คุณโกหกฉันตั้งแต่แรก เห็นได้ชัดว่ามีลูกและยังจะมาขอฉันแต่งงาน แถมยังไม่ได้พูดเองแต่ให้ฉันได้ยินจากคนอื่น และมาที่นี่ จุนซึงคุณมันน่าขยะแขยงมาก เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้มาก่อน เพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อสองสามวันก่อน บอกว่าจะจัดการแม่ลูกคู่นั้น ส่งพวกเขาไปต่างประเทศก็จบ ยียูเหมือนถูกจี้จุดทนไม่ไหวฟาดเขาไปอีกที ดูคนโกหกที่ไม่มีไหวพริบนี้สิ โชคดีที่เธอรู้ซะก่อน จึงหลีกเลี่ยงการสูญเสียได้ ด้านนี้อึนจูคุกเข่าลงบนพื้นขอร้องแม่สามีอย่าเอาลูกไป แต่เธอก็ดึงมือเธอออก บอกอึนจูว่าอย่ามาทำหน้าตาน่าสมเพชต่อหน้าเธอ ทำให้ครอบครัวของเธอยุ่งเหยิงแล้ว ยังมาคุกคามอีก เธอต้องการใช้เด็กแลกเงินหรือไง ฉันจะไม่ให้เธอได้ใจหรอก อึนจูมีลูกก่อนที่จะแต่งงาน ให้กำเนิดทารกแก่แฟนหนุ่มแต่แม่สามีกลัวว่าจะมากอบโกยเอาเงินลูกชาย จึงตัดสินใจพาแม่ลูกอึนจูไปต่างประเทศ เธอจึงไปโรงพยาบาลและต้องการพาหลานชายไปด้วย แต่ถูกอึนจูที่มาเยี่ยมลูกพบเข้า เธอบอกพยาบาลว่านอกจากเธอแล้ว ห้ามให้ใครอุ้มเด็กแล้วมาต่อว่าแม่สามีว่าทำไมถึงจะมาเอาลูกเธอไป คิดยังไงถึงจะพาลูกไป เธออยู่ในโรงพยาบาลและนึกถึงเรา เธอต้องการให้ฉันทำอะไรว่างงานตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างยิ่ง ฉันจะใช้วิธีนี้สร้างรายได้ได้ยังไง ครั้งหน้าตั้งใจจะคลอดให้ใคร ท้ายที่สุดเธออยากมีลูกเพื่อใคร แม่บุญธรรมทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เธอเข้ามาพูดแทนอึนจู แต่กลับโดนต่อว่าอย่ามายุ่ง เธอขอให้อึนจูรีบพาเด็กออกมา อึนจูขอร้องแม่สามีอย่างทำอย่างนี้ เธอบอกเธอว่ามาทำตัวดูน่าสงสาร คิดอะไรอยู่ฉันรู้หมด เธอต้องการใช้เด็กเพื่อเอาเงินใช่ไหม อย่าฝัน ตอนนี้พ่อของจุนซึงก็มาเห็นภรรยาตัวเองสร้างปัญหา บอกเธอให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ แถมยังกลัวสามีเลยได้แต่ยอมไปก่อน โอ้แต่ชายชราคนนี้มามาหายหาย วันนี้โผล่มาที่นี่พรุ่งนี้ไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ เช้าวันรุ่งขึ้นชีวูไปโรงพยาบาล เพื่อทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลให้อึนจู พ่อของจุนซึงอยู่บ้านจัดการเก็บของห้องของลูกชาย รับแม่ลูกสองคนนั้นมา แม่ของจุนซึงคัดค้าน ไม่ให้อึนจูเข้าบ้านของเธออย่างเด็ดขาด แต่สามีของเธอเป็นคนเด็ดเดี่ยว ลูกชายทำอะไรก็ควรรับผิดชอบ นอกจากนี้จุนซึงยังไม่ตัดสินใจ ส่งข้อความหนาขอโทษยียูหวังว่าเธอจะให้โอกาสเขาอีกครั้ง ยียูพูดไม่ออกด้วยคำขอโทษที่จริงใจของเขา ถูกจับได้ว่ามีลูกแล้วยังหน้าด้านขนาดนี้ เธอยังสงสัยว่าจุนซึงย้ายไปใกล้บ้านของเธอ เป็นแผนที่วาดไว้ล่วงหน้า ไม่พูดไม่ได้ว่ายียูนั้นฉลาดจริงๆ ขณะที่จุนซึงกำลังโมโห ก็พบว่าชีวูพาอึนจูและลูกของเธอมาที่บ้าน เขาโมโหและวิ่งออกไปไล่อึนจู ทุกคนทั้งบ้านเห็นแบบนี้ ฉันบอกให้เธอออกไปและใช้ชีวิตราวกับว่าตายไปแล้วสัญญาแล้วนี้ จุนซึง นายมาดูลูกหน่อยได้ไหม นี่คือลูกของเรา เธอมากับฉัน นี่นายอย่าทำอย่างนั้น พี่ไม่ต้องมายุ่ง จุนซึง ไม่ต้องพูดมากมานี่กับฉัน นั่นลูกใครกันแน่ ไอ้สารเลวนี้ฉันถามว่าลูกใคร